โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่เกม เอฟ เอส สิบเก้า นะทุกคนวันนี้มากับรถช่างเอี่ยวนะครับผมปรบมือสิครับรออะไร
ก็ คนหล่อ คนหล่อครับนี่
<laughs> อ่างานช่างเกมครับผมสวยจัดเลยอ่ะนี่
งานเละครับ
เหมือนมากครับผมรถช่างเอี่ยวเป็นไง วันนี้เราจะไปขนขี้ครับผม <laughs> ไปขนขี้อีกแล้ววันนี้
งาน งานขี้อีกแล้วพี่ไม้นี่นะชอบอะไรเหลือจริงๆนะนี่ทุกคนสปอตไลท์นี่เหมือนจริงนะนี่มันมีสปอตไลท์ทุกอย่างเหมือนรถจริงเลยนะ
อ่า ไปเรา ไปขนขี้ไก่ครับวันนี้ ใช่เหมือนจริงมากครับดูดิระบบไฟอะไรทุกอย่างครับเหมือนจริงมาก มีระบบไฟทุกอย่างครับผม
มีไทยซีด้วยนะทุกคน
เฮ้ยลืมปิดรถเอ ไอ อ่ะเกม อ้าวเจอลุงตู่ หลงทางเมื่อกี้ครับ
ต่างคนต่างขับครับ
เข้าผิดทางไม่ใช่อะไรเมื่อกี้อ่ะ ไม่อยู่ตรงไหนมาทางเข้านี่ อ่าฮ่าเจอแล้วครับผมนี่
กลับว่าพี่
ตรงนี้อยู่ตรงนี้ <laughs> ผ่านมาเกมหลงทางครับเมื่อกี้
อยู่ตรงไหนนะพี่
สุดยอดจริงเลยครับทีมงานเรา นี่ไงถึงแล้วครับถึงแล้วอันนี้คือทางเข้าพี่มาโซเวดูแล้วเมื่อกี้นี่ มาเลย
โอ้พี่ไม้ เออพี่ไม้ก็โผล่ตรงนี้โอเคครับ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มันขึ้นยังไงนี่ ต้องถอยหลังไปขึ้นหรือว่าอะไรนี่
ล็อกลูกก่อน
น่าจะถอยหลังไปขึ้นนะตรงนี้นะมันน่าจะให้ถอยหลังขึ้นไปนะครับ
อ๋อผมต้องถอยเข้ามาใช่ป่ะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
โอเคกดตัว อาร์ นะเกม
โอเคครับ
อ่านี่นะครับผมมาแล้วครับผม ขี้ดังแปะแปะแปะเลยครับ โอ้โหดูเสียงขี้ครับผมขี้กำลังขึ้นนะครับผม
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรารอพี่เอ้ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรารอพี่ไม้ออกมานะครับแล้วแล้วเราก็ถอยยัดต่อเลย
อันนี้ก็ สมมติเอานะครับ มา เกมอยู่ตรงไหนเนี่ย
เนี่ยผมอยู่ข้างๆพี่รอรอพี่ออกมา
อ๋อ พี่กำลังขึ้นขี้อยู่ตอนเนี้ยใกล้เต็มแล้ว ขี้มันจะไหลออกตรงรูนี้หรือเปล่าเกมนี่ <laughs>
ไหนอะเอ้ยพี่ไม้
ไอไอไอรูไอรูตรงดำอ่ะ ขี้มันจะไหลออก
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไหลไม่ไหลมันมีกระแสมันมีมันมีไอ้ตะแกรงล่องหนอยู่พี่
อ๋อตะแกรงล่องหนใช่ไหมโอ้โหแน่นอนเดี๋ยวพี่ไปเติมน้ำมันรอแล้วกัน
โอเคครับ
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันรอเนาะเกมครับจังหวะนี้เราก็เติมน้ำมันก่อนช่วงนี้น้ำมันแพงด้วยนะครับผม โคตรแพงนะครับผม นี่ดีเซลเต็มถังครับเติมให้คันหลังด้วยนี่เป็นไงรวยจัดนะครับ
ไม่รวยเกินนะทุกคนเดี๋ยวพี่ไม้
รวยอะครับเดี๋ยวเรารอน้อยเกมก่อนครับระหว่างเติมน้ำมันนะทุกคนนะ
พี่ก็แปะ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 เลยพี่
A few moments later.
อืมนั่นไงพี่ไม้อยู่ตรงนั้นไงเราเจอละ
เอาละครับน้อยเกมมาแล้วเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันเลยครับจังหวะนี้เดี๋ยวเราเอาไปส่งของนาลูกค้านะทุกคนนะ อ่าเขาสั่งขี้ไก่สามรถนะครับผมก็คือหนึ่งคันรถกับพ่วงหนึ่งนะครับผม
นี่นะครับ
อ่าก็เดี๋ยวเราจะเอาไปส่งที่นากันนะครับ
โอ้โห
เดี๋ยววันนี้มีลุยทางโหดๆเลยทุกคนทางโหดมากวันนี้ โหดจริงนะอันนี้พี่ไม่ได้ขี้ตัวนะ
อยากขนอยากขนขี้ยางอะพี่
ต้องทำมอสแล้วแหละจังหวะนี้ต้องวาดเองแล้วแหละขี้ยางอะ
โอ้ย ผมชนผมชน
<laughs> วาดปะล่ะวาดง่ายนะขี้ยาง
ผมไม่เคยเห็นนะตั้งแต่ผมเกิดมาผมยังไม่เคยเห็นขี้ยางเลยพี่
โอ้ยมัน
แต่ได้ยินเขาพูดกันว่า
เกมเห็นเคยเห็นกะลาไหมเคยเห็นกะลาไหม
เคยพี่
อ่านั่นแหละ แบบนั้นเลย
สีขาวเหรอพี่
ใช่เอ้ยพี่มาถูกทางหรือเปล่าวะเนี่ยเกม เดี๋ยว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 
เปิดแมปดูก่อนพี่เปิดแมปดูก่อนใจเย็นพี่เบาจะสุดแมปมันน่ะ
เออใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวกลับรถก่อนกลับรถตรงนี้ก่อน เอามาผิดทางครับทุกคน เอาเกมรถเบรกไม่อยู่
รถหนักไงพี่
ถอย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 
เบรกไม่ค่อยไหว
ถอยยาวครับถอยยาว ถอยยาวครับจังหวะนี้ เมาขี้ครับผม เมาขี้หลงทางเลยครับ
รอพี่ไมค์ครับตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่า เราจะไปทางไหนนะครับทุกคน
เมาขี้ครับขอโทษทีครับผมเมาขี้ครับหลงทาง เดี๋ยวขออนุญาตดู จี พี เอส ก่อนนะทุกคนนะ ขออนุญาตดู จี พี เอส ก่อนนะครับ เอ่อ เส้นที่เราจะมาก็
ผมว่าค่อยๆถอยก่อนเนี่ย
โอ้โห เรามาตรงนี้นี่เราต้องมาตรงนี้ มามามากลับรถมา <laughs> โอ้มาผิดทางครับผมเมาขี้ครับ
เนี่ยผมกำลังขับรถเลยเนี่ยถึงร้านค้าอยู่เนี่ยตอนนี้ผมอยู่ตรงร้านค้าเนี่ย
มาตามพี่มารอบนี้ไม่มีหลงแน่นอนครับรอบนี้ รอบนี้ไม่มีหลงครับเอ้ย ถูกทางหรือเปล่าเนี่ย มาทุกคนรอบนี้ไม่มีหลงครับผม เมาขี้ครับเมื่อกี้ต้องซอรี่หลายๆครับ
พี่ไม้ถึงแล้ว
เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายอ่า กดไฟเลี้ยวให้แล้วนะครับ
พี่ไม้นู่นแล้วทุกคน
แล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
อย่าขับไปสิพี่เบรกไม่ค่อยอยู่
ใช่แล้วรถรถเบรกไม่ดีครับผม <laughs> ต้องไปทำเบรกใหม่แล้วจังหวะนี้
รถมันหนัก รถมันหนักอะนอ
นะเกม ต้องไปทำรถใหม่แล้วจังหวะนี้ทำทำเบรก
อ๋อตายตายตาย
<laughs>
เพิ่งออกอู่มาก็จะได้ซ่อมแล้ว
ร้อยหกสิบอะวิ่งคันนี้
เกินไป
ความเร็ววิ่งที่ร้อยหกสิบ
แต่เหยียบได้เหยียบได้จริงแค่ไอ้ร้อยสิบเอ็ดร้อยสิบสอง
เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้ตกใจหมดเลย อ่าเดี๋ยวเจอสามแยกเอ้ยสี่แยกตรงมานะแล้วก็มาเลี้ยวขวา ตรงทางลูกรังด้านหน้าตรงนี้
อุ้ย
ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวเก็บเบรกก่อนนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ดูแป๊บหนึ่ง โอเคถูกละ
นี่พี่ พี่ไม้อยู่หน้าเรานี่ทุกคนเลี้ยวเลี้ยวขวาลงเหรอพี่
ใช่นี่เลี้ยวขวามาตรงทางที่มันเละๆหน่อยอะ โอ้โหทางตรงนี้คือแบบทางไปไร่ไปนานะทุกคนนะก็ธรรมดาครับ เอ้ยต้องไปทางไหนวะเนี่ย อ๋อต้องตรงมานะครับ
ตามทางนะพี่
ตรงตรงตรง ทางไปไร่ไปนาครับผมธรรมดาครับ
ขับช้าๆหน่อยก็ได้พี่
ออกงานวันแรกนี่ลุยโคลนเลยครับผมไม่ใช่โคลนดิคือทางทางลูกรังอ่ะทางไปไร่ไปนา
<laughs> พี่พี่อย่าดันพี่อย่าดันไม่ว่าไม่ได้นะเดี๋ยวรถพังขึ้นมาเกิดเรื่องนะพี่
<laughs>
แอม แอม
เสียงเสียงนี้เหมือนเหมือนจะแรงนะเสียง
เฮ้ย
<laughs> กะแบบว่าร้อยเมตรอะ
ผู้บ่าวร้อยเมตรพี่เออ
วัยรุ่นวัยรุ่นสองเสาอะ <laughs> ร้อยเมตร โอ้ยรกมากเลยครับผม เอ๊ะแต่ว่ามันมันก็สมจริงดีนะมันเหมือนประเทศไทยนะพี่ว่าไอ้ทางไปไร่ไปนาแบบเนี้ย เนาะ
เหมือนเหมือนเหมือนจริง
ใช่ใช่เหมือนเหมือนตัวนี้เหมือน เหมาะสำหรับงานเกษตรนะครับ อันนี้ขนขี้นี่เขาเรียกว่างานเกษตรปะงานงานเกษตรเนาะขนขี้ไปใส่นา
พี่น่าจะงานเกษตรผมไม่รู้เรื่อง
ใช่ไหม
ผมเป็นบุคคลไม่รู้เรื่อง
<laughs> เอาง่ายๆเลยใช่ไหมเอาง่ายๆเลยใช่ไหมไม่รู้เรื่อง <laughs> โอ
ใช่พี่ผมเป็นคนไม่ค่อยรู้เรื่องกั้บเกี่ยวกับอะไรอันนี้สักเท่าไหร่
อ่ามาถึงถนนใหญ่แล้ว
ไอเราขึ้นถนนแล้วทุกคน
หลังจากที่เราหลงทางนะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับผมเลี้ยวซ้ายนะครับ
เลี้ยวซ้ายไม่บอกเลี้ยวซ้ายเราก็ต้องเลี้ยวนะครับ
มาบนี่ นี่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 ถึงแล้วครับถึงแล้ว
นี่
เลี้ยวขวานะครับ อ๋อจะเอ้ยเกือบเกือบโอ้ย
เฮ้ยสวยไหมทุกคน โอ้
แต่แค่
มันไม่เกือบแล้วพี่ พี่ไม้ไม่เกือบแล้วทุกคน
โอ้ ชน เมื่อกี้
เต็มเต็มครับ
เมื่อกี้ไม่มีอะไรครับผมเมื่อกี้นะก็แค่สะดุดหินนิดหน่อยครับ
พี่ไม้ มี มีคนในช่องร้องขอมาอยากให้เราขับรถเกี่ยวข้าวพี่
ใช่เหรอ
ใช่พี่ในเม้นท์ผมเลย
ต้องจัดแล้วแหละจังหวะนี้
รถเกี่ยวข้าวยังไม่มีเลยพี่ตอนนี้ยังไม่ได้ผลิตเลยมีแต่พรกินรีอะพี่พรกินรีจอดอยู่ในอู่เฉย
<laughs> ต้อง ต้องผลิตแล้วแหละจังหวะนี้ต้องต้องทำรถเกี่ยวแล้วเนาะ เดี๋ยวเราเอาไว้ตรงนี้แล้วกันครับ ไปดำเลยครับโอ้โหขี้ครับผมมา
พี่ไม้ดำแล้วทุกคน
ฟังนะฟังนะฟังเสียงนะ แปะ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 
แบลบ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 
โอ้โหขี้เน้นๆครับผมขี้ไก่สดนะครับ หมดกันรถเรา
เฮ้ย ถอยโลด
<laughs>
ถอยโลด
โอ้โห ดูสิทุกคน เหนียวมากครับขี้นี้
เฮ้ย
พี่ไปรอด้านนอกไหม
รอด้านนอกก็ได้พี่เดี๋ยวผมเทแป๊บนึง
แต่ว่ามันใส่ได้เยอะนะรถคันนี้
ตึ๊ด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 
นะเดี๋ยวเราจอดรถตรงนี้แล้วกันครับ เดี๋ยวเราไปดูสเกรมกันดีกว่านะครับผมอ่านี่เลย
นะครับตอนนี้ตัวลูกเราเทเสร็จละ
อันนี้คือตัวลูกไม่มีครับผมนะตัวลูกก็ใช้รถของคนอื่นนะ
ใช่ครับ
<laughs> ตัวลูกไม่ได้ทำนะ
ยืมเขามาครับทุกคนของยืมมา
ยืมเข้ามาครับ
ไม่รู้อะไม่รู้จะไปรู้ได้ไงอะ
ไม่รู้ครับผมไม่รู้
เนาะ เนี่ยครับช่างเอี่ยวครับใครสนใจติดต่อซื้อได้นะครับขายราคาถูกครับไม่เกินห้าร้อยครับ
ไปแล้วครับผม โคตรถูกครับผมนะก็สนใจติดต่อได้ครับผมช่างเอี่ยวนะครับรถคันนี้ก็ไม่แพงครับ
นะครับถึงจะไม่ค่อยเหมือนจริงถึงจะไม่ค่อยเหมือนจริงเท่าไหร่แต่ก็สวยนะ
ใช่แล้วครับผมราคาตามงานครับผมขอฟรีก็ได้นะครับเอ้ยไม่ใช่แล้ว
อ่ะไม่ไม่ใช่แล้วพี่
<laughs> ไม่ใช่แล้ว
ขอฟรีผมขาดทุนนะพี่ทำมาตั้งอาทิตย์กว่าทำมาตั้งหนึ่งอาทิตย์
<laughs>
จริงๆหนึ่งอาทิตย์นี่ไม่ได้อะไรหรอกพี่ไม่ได้เซ็ตระบบไม่ได้เซ็ตอะไรหรอกพี่หาสกินนี่แหละ
เพื่อ อาสกิน
หาลายมานี่แหละ
หาลายใช่ไหม
แต่พี่บวกกับความขี้เกียจผมด้วย
โอ้โห
หาแป๊บเดียว
เลยเลยเยอะทีนึงแต่ถ้าจริงๆก็ทำวันเดียวใช่ไหม
ใช่พี่ทำจริงๆก็ทำมันเดียวคืนเดียวมากกว่าพี่ก็ที่ผมทักกับพี่คือเสร็จเลยพี่ คืนวันนั้นคือเสร็จเลย
อันนี้นาเขากี่ไร่ดิ
โอ้กว้างเอาเรื่องนะพี่
โอ้ประมาณห้าสิบไร่ครับผมเดี๋ยวเราเอ่อเดี๋ยวเราอ่าอันนี้ก่อนนะทุกคนนะปิด อี พี ปิด อี พี รับเหมาทำถนนก่อนเดี๋ยวค่อยหาเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาหาเกี่ยวข้าวนะครับผมนะ
ใช่ครับเดี๋ยว
ใช่แล้ว
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ตอนนี้เราก็ทำงานอะไรเสร็จหมดแล้วทุกคนนะก็รถช่างเอี่ยวนะครับก็ใครชอบนะครับสนใจติดต่อได้นะครับ Facebook ผมได้เลยนะครับก็ ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อพบกับคลิปใหม่ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนครับ See you again ครับจุ๊บๆ